KRM Bamboo นะครับ เล่มนี้ราคา 12,500 นะครับ จากเว็บไซต์ KRM Performance หรือว่าเพจใน Facebook KRM Performance รวมถึงสั่งซื้อจากร้าน cffthailand.com ก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นมีดที่ผมซื้อมาจาก KRM Performance แล้วก็ผมไปรับเองที่โรงมีดนะครับเลยนะครับ พี่ดิกก็เป็นคน ส่งมอบมีดเล่มนี้ให้ผมนะครับ ทำซองให้ตอนไปถึงเนี่ยซองกำลังทำอยู่พอดีนะครับ ส่วน belt loop เนี่ยก็เพิ่งมาทำก่อนที่ผมจะรับกลับมาพอดี มันเป็นมีดที่ไม่มีใครจองนะครับ คือผลิตออกมาสมมุติมีออเดอร์ 10 เล่ม พี่เขาอาจจะทำไว้ 12-15 เล่ม 20 เล่มอย่างเงี้ย เป็น available for sale นะครับ ก็คือ เข้าไปแล้วก็บังเอิญว่าตัวนี้ยังไม่มีใครจอง ก็เลย ถามพี่เขาว่าเล่มไหนผมสามารถจะซื้อได้บ้างนะครับ พี่เขาบอกว่าก็มีให้เลือกหลายเล่มหลายแบบหลายรุ่นอยู่ แล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเจ้าตัวนี้มา นี่คือ KRM Bamboo นะครับ ความยาวใบ Bamboo มีตั้งแต่ 8 9 10 11 11.5 แล้วก็ 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้เดาว่าน่าจะเป็น 11 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่ามันเป็นรุ่นกี่นิ้วนะครับ KRM จะไม่มีกล่องไม่มีแพ็กเกจอื่นๆมานะครับ ไม่มีเอกสารอื่นๆให้วุ่นวาย ก็จะมาเป็นซอง วัสดุสังเคราะห์นะครับ ซึ่งจะมีสีเทานะครับที่ผมเห็น แล้วก็จะมีสีส้มรวมถึงจะมีลายดิจิตอลหรือว่าลาย Craftex อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไนลอนที่สามารถจะใช้งานใส่ อุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเบ็ดตกปลานะครับ หรือว่าสามารถบรรจุน้ำนะ เป็นถุงใส่น้ำได้ด้วยนะครับ ก็จะมีโลโก้ KRM Performance อยู่ด้านหน้า แล้วก็เย็บมาแบบนี้นะครับ วิธีใช้งานก็คือบีบ buckle นะครับกางออก แล้วก็ตัวถุงก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ได้เป็นกล่อง ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเกะกะ รวมถึงอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็ทำออกมาคิดมาแล้วนะครับว่า สามารถจะใช้งานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีดก็จะมาเป็น ซองฝักหรือเป็นปลอก Kydex นะครับ ซึ่งสีของ Kydex ก็แล้วแต่นะครับว่าจะสั่งผลิตเป็นสีอะไรเผอิญว่าผม วันที่ผมเข้าไปเนี่ยพี่ดิ๊กกำลังทำซองให้มีดเล่มนี้อยู่พอดี ก็คือเหมือนแบบว่า มีดทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าซองยังไม่มีพี่เขาก็เลยไปหยิบ Kydex สีเขียวกำลังทำอยู่เลยนะครับ ตอนผมโทรเข้าไปเดินเข้าไปก็เห็นพี่เขากำลังทำซองเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นโชคชะตานำพาให้มาเจอกับมีดเล่มนี้นั่นเองนะครับ ส่วน belt loop นี้พี่เขาเพิ่งทำก่อนที่ผมจะรับมาก็คือ ว่าผมเอาเล่มนี้พี่เขาก็เลยทำให้สดๆตรงนั้นเลยนะครับ Kydex เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติอ่อนตัวเมื่อโดนความร้อนนะครับ ความร้อนระดับเตาอบ heat gun หรือว่าไฟนะครับ มันก็จะนิ่มอ่อนตัวลง จากนั้นเมื่อมันเย็นตัวลงมันก็จะแข็งคมรูปร่างเหมือนเดิมนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะคงรูปร่างอยู่แบบเดิมตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะมีความทนทานต่อการ บาดการตำสูงนะครับ ก็เลยนิยมนำมาทำปลอกมีด ฝักมีดรวมถึงทำซองปืนนะครับ Kydex เองก็เป็นเทอร์มอพลาสติกชนิดหนึ่งที่ทนทานนะครับ ไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำ ไม่ขยายตัวหรือหดตัวมากนักนะครับ ต้องโดนความร้อนมากเลยนะ มากแบบระดับแบบ 60 องศาหรือว่า 70 องศาเลยครับ ถึงจะเริ่มอ่อนตัวนะครับ แต่ว่าพอทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติก็จะเย็นตัวลง แล้วก็จะคงรูปแบบนี้นะครับ โดยซองจะใช้เป็น Kydex ชิ้นเดียวกันขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ห่อ ด้านสันมีดมาถึงด้านคมมีดแล้วใช้ rivet หรือว่าตาไก่นะครับยึดไว้ซึ่ง KRM จะใช้ rivet เบอร์เล็กนะครับจะไม่ใช้เบอร์ใหญ่เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการจะลดน้ำหนักนะครับให้มันน้อยที่สุดก็คือ rivet เล็กน้ำหนักก็น้อยสกรูก็เล็กตามไปด้วยนะครับแล้วก็รูพวกนี้ก็เป็นรูที่สามารถจะร้อยเชือกหรือว่าสามารถจะย้ายตัวฮาร์ดแวร์นะครับไปตำแหน่งต่างๆได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็แข็งแรงมากด้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียส่วน ปลายปลอกนะครับก็จะมีการเจาะช่องระบายน้ำหรือความชื้นตรงบริเวณด้านข้างส่วนปลายตรงนี้ก็จะมีรูเล็กๆด้วยนะครับซึ่งรูนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นรูที่ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้น้ำ drain ออกด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกการพัฒนาอีกการปรับปรุงซองอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนระบบล็อกของซองนี้ก็คือใช้ retention หรือตัวล็อกบริเวณกาดมีดด้านบนตรงนี้นะครับหนีบเอาไว้ซึ่งการ deploy หรือการดึงมีดออกก็ใช้นิ้วโป้งดันบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงมีดออกเลยนะครับส่วน ความแน่นในการใช้งานก็ถือว่ามีเสียงโยกบ้างนะครับแต่ว่าก็แน่นหนาดีนะครับแล้วก็ belt loop นี้สามารถจะย้ายฝั่งได้สามารถจะตะแคงได้แล้วก็ loop นี้ก็สามารถจะร้อยเข็มขัดรวมถึงระยะ ความสูงนะครับเหมาะสมแล้วก็ตำแหน่งของ loop นี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับคือเวลาเราจับดึงเนี่ยมือก็จะไม่ไปขวางบริเวณตัวเมาส์ตรงนี้นะครับเวลาเราห้อยลองนึกภาพเวลาเราจับแล้วดึงนะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้ถ้าเกิดทำเมาส์ออกมาขนาดนี้มันจะเกะกะแล้วก็จะสามารถที่จะหยิบเข้าถึงอุปกรณ์ได้ยากขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วแต่นะซองส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำนะครับเราจะมีสีอื่นด้วยส้มเทาน้ำตาลลายพรางอันนี้เป็น OD Green นะครับสีเขียวพอดีว่าทำซองตัวนี้ขึ้นมาก็ ดีเลยนะครับส่วนการ deploy ก็ดึงนะครับแล้วก็ดึงมีดออกมาเราจะเห็นว่าตัวมีดก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ฝักมีดก็ เป็นฝักที่ปกป้องมีดจนถึงบริเวณกาดตรงนี้เลยนะครับซึ่งก็โอเคเลยนะครับ สำหรับน้ำหนักของฝักอย่างเดียวอยู่ที่189กรัมนะครับตัวนี้ผมชั่งกับ digital scale หรือว่าตาชั่งดิจิตอลมาตัวมีดน้ำหนักมีดเปล่านะครับไม่รวมปลอกหรือว่าฝักเนี่ยอยู่ที่541กรัมนะ541กรัมก็คือประมาณ5ขีด5ขีดไม่ถึง5ขีดครึ่งเนาะ5.41นะครับ5.4 กรัม5.4 ขีดนะครับครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลนิดๆนะครับถ้าทั้งปลอกและมีดรวมกันทั้งสองอย่างนี้รวมกันนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่731กรัมนะครับ731กรัม 7.3 ขีดนะครับก็ ยังไม่ถึง1กิโลนะครับก็ มีดอย่างเดียวครึ่งกิโลนิดๆปลอกอย่างเดียวประมาณ2ขีดนะครับคือ189กรัมไม่ถึง2ขีดรวมกันทั้งหมดก็731 731ก็ยังไม่ถึง2ยังไม่ถึง1กิโลก็ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับขนาดของมีดนะครับทั้งความยาวลักษณะการดีไซน์ทั้งหมดนะครับค่อนข้างที่จะ น่าแปลกใจนะเพราะว่า KRM ก็มีแนวคิดมีวิธีผลิตรวมถึงใช้วัสดุแล้วก็เทคนิคการผลิตที่แตกต่างจากมีด Camp Knife ทั่วไปนะครับ โดยรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Bamboo นะครับ Bamboo ก็คือไม้ไผ่ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ โดย KRM ตั้งใจผลิตมีดเล่มนี้ออกมาเป็นมีดแคมป์นะครับ เป็น Camp Knife ก็คือใช้มีดในการฟันเบิกทางนะครับ ถางกิ่งไม้ สับไม้เหลาไม้ผ่าไม้ทำที่พัก ทำ ที่นอนนะครับทำ shelter หรือว่าอาจจะใช้เป็นมีดในการประกอบอาหารนะครับ อย่างเช่นการสับกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่มีดในซีรีส์ที่ยาวที่สุดที่ทำออกมานะครับ เพราะตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใบ 11 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าจริงๆใบมันกี่นิ้วกันแน่นะครับ ลองวัดดู ก็อยู่ที่ประมาณ 11 นิ้วนะครับ วัดตั้งแต่โคนกาดเลยนะครับ จนถึงปลายใบนะครับ 11 นิ้ว 11 นิ้วนิดๆด้วยซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดขนาดที่เกือบจะยาวที่สุดแล้วของ ซีรีส์นะจะมี 11 นิ้วครึ่งแล้วก็มี 12 นิ้วด้วยนะครับ แต่ตัว 12 กับ 11 นิ้วครึ่งเนี่ยเหมือนใบมันจะเรียวกว่านี้ ความกว้างของใบอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ ส่วนสันของใบนะครับ หนาประมาณ 6 มิลลิเมตรนะครับ อาจจะ 5.8 ถึง 6 มิลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นทรง taper ก็คือโคนหนาแล้วก็เรียวไปที่ปลายนะครับทำให้การแทงผ่านการฟันนะครับทำได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกนะครับ เพราะว่ามีดก็ออกแบบมาให้มีความเร็วในการสับผ่านะฟัน อย่างเช่นฟันกิ่งไม้ที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปประมาณ 1 ถึง 1.5 นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ถางหญ้าถางเถาวัลย์นะครับ รวมถึงการฟันต้นไผ่นะ Bamboo ก็เป็นชื่อต้นไผ่อยู่แล้วทำไมถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อรุ่นว่า Bamboo นะไม้ไผ่เนี่ยครับเพราะว่า จากข้อมูลที่ทราบมาก็คือ พี่ดีไซเนอร์นะพี่ดิก KRM เนี่ยนะครับพี่นิกกันจนุเนี่ยบอกว่า ทาง Southeast Asia เนี่ยเราอยู่ใน Rainforest หรือว่าป่าฝนนะครับ ก็คือจะมีต้นไม้ที่ขึ้นเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็รกนะครับ คือชุกชุมมากกว่าทางแอฟริกากับทางยุโรปหรือว่าอเมริกานะครับทำให้การใช้มีดในลักษณะที่ ของคนที่ใช้มีดเข้าป่าหรือเข้าแคมป์เนี่ยจะใช้มีดฟันขวางเสี้ยนไม้เยอะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่นิยมนำมาใช้ ทำค่ายที่พักหรือว่าใช้ bushcraft อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งไม้ไผ่เองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการเติบโตที่มีลำค่อนข้างตรงแล้วก็สูง ประกอบกับต้นไผ่เองจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ flexible คือเขามาทำนั่งร้านทำบันไดทำอะไร น้ำหนักเบาก็จริงนะครับ กลวงตรงกลางก็จริง แต่ว่ามีความแข็งแรงยืดหยุ่นสูง แล้วการฟันต้นไผ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ใช้กำลังใช้ความพยายามเยอะนะครับ ก็เลยออกแบบมีดมาให้มีลักษณะก็คือใบมีดนะครับมีความหนาตรงโคนเรียวตรงปลายทำให้ฟันได้เร็วนะครับ แล้วก็น้ำหนักของการฟันดีนะครับ รวมถึงการฟันผ่านเนี่ยตัดขวางเสี้ยนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็คือตัวของใบมีดเองขึ้นรูปมาเป็นแบบ flat grind ก็คือเป็น zero edge คือคมมาไล่ลงมาจนถึงคมนะครับ แบนแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้การฟันผ่านเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ แรงต้านทานบริเวณข้างใบมีดนะครับก็น้อยทำให้การใช้งานในลักษณะนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สะดวกสบายแล้วก็กินแรงน้อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ กินแรงน้อยลงกว่าเดิมสิเนาะจะพูดให้ถูกนะครับ โลหะผลิตใบมีดตัวนี้เป็น L6 High Impact Alloy Steel ก็คือเป็นโลหะที่มีความแข็งด้วยโลหะอื่นที่ผสมเข้าไปนะครับ ไม่ได้มีคาร์บอนสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย L6 ไม่ใช่ Stainless Steel เพราะฉะนั้นตัวของใบมีดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับกว่า Stainless Steel แต่ว่าแลกมาด้วยกับความแข็งของใบมีดที่มีความแข็งรวมถึงมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับ เพราะ L6 เนี่ยมันเป็น alloy steel ที่เด่นเรื่องของการทนแรงกระแทกการสั่นสะเทือนได้ดี เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากกับการเอามาทำมีดที่เน้นการฟันสับผ่าอย่างนี้นะครับ ลองคิดดูว่ามีดที่ใช้ฟันต้นไม้ใหญ่ๆนะต้นไผ่ลำเท่าขาอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องใช้แรงมากขนาดไหน แล้ว เวลาฟันผ่านเนี่ยมันอาจจะใช้ กำลังเยอะรวมถึงการสะเทือนของใบมีดนะครับ การสั่นสะเทือนของใบมาที่ด้ามเนี่ยก็ทำให้อาจจะรู้สึกเจ็บมือนะครับ ซึ่ง KRM ก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยการออกแบบ geometry ของด้ามกับใบมีดนะครับ เป็นส่วนที่ช่วยซับแรงกระแทกไปนะครับ ก็คือ KRM ใช้วิธี Hidden tang นะครับ ก็คือเป็น กันหรือว่าเป็นด้ามมีดข้างในเนี่ยยื่นเข้ามาในบริเวณด้ามนะครับ ที่เป็นไม้ stabilize คือไม้ทำกรรมวิธีทำให้มันไม่เกิดอาการหดตัวขยายตัวหรือไม่ดูดซึมความชื้นแล้วนะทำให้เนื้อไม้แกร่งขึ้น เป็นแกนอยู่ข้างในนะครับ เชื่อมต่อกันกับตรงท้าย แล้วบริเวณท้ายนะจะเห็นว่ามี plate รับตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นกลมๆตรงนี้คือสกรูนะครับ เป็น stainless steel screw นะครับ ขันล็อกเอาไว้นะครับ ตัวสกรูนี้ก็จะเป็นแกนมีเดือยนะครับ ยาวไปจนถึงด้านหน้าเชื่อมติดไปที่บริเวณใบมีดด้านหน้า เพราะฉะนั้นมีดเล่มนี้จะเรียกว่า full tang ก็ไม่เชิง เพราะ full tang มันต้องโชว์ด้ามออกมาข้างนอกเนาะ แต่อันนี้ด้ามมันอยู่ข้างในนะครับ ก็จะเรียกว่า hidden tang หรือว่า hidden full tang ก็ได้นะครับ คือเป็นด้ามต่อกันยาวตลอดจนถึงส้นเลย แต่ว่าตัวแกนด้ามซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งกรรมวิธีในการทำแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการผลิตนะครับนาน รวมถึงใช้เทคนิคทักษะช่าง รวมถึงใช้ทักษะการใช้เครื่องมือค่อนข้างที่จะ ต้องเยอะนะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองวัสดุเยอะ เพราะฉะนั้นราคาในการผลิตค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ราคา 12,500 นี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบมีดนะครับ มีดเล่มละหมื่นกว่าบาทนี้ถือว่าเป็นมีดที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าถ้าได้รับรู้ ขั้นตอนการผลิตแนวคิดในการผลิตรวมถึงได้ซื้อไปใช้งานแล้วจะทราบเลยว่าหมื่นกว่าบาทนี้คือมันไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่าแค่ใบมีดกับกรรมวิธีในการผลิตนี้มันก็ ซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาใช้พลังงานใช้หลายหลายอย่างนะครับ ใช้ต้นทุนสูงนะครับ เพราะว่า L6 นี้ราคาเดิมก็ไม่ได้ถูกนะครับ แล้วขั้นตอนการผลิตก็ใช้เวลาเยอะมากด้วยนะครับ ถึงไม่ค่อยนิยมนำมาผลิตมีดแต่ KRM ก็เลือกมาผลิต เพราะว่า L6 เนี่ยเหมาะกับงานใช้ฟันกระแทกนะครับ แรงสั่นสะเทือนรวมถึง KRM ยังมีกรรมวิธีในการทำ tempering หรือว่าการให้ความร้อนนะครับทำให้มีความแข็งและยืดหยุ่น สังเกตในวิดีโอนี้ได้ว่าบริเวณคมนะครับจะมีสีที่ต่างกับบริเวณกลางแล้วก็สันใบนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคการผลิตนะครับที่ KRM เรียกว่า double tempering นะครับก็คือการให้ความร้อน develop นะครับเนื้อโลหะจาก L6 ที่แข็งแล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับ ทนการเสียดสีสูงอยู่แล้วเนี่ย KRM ก็ทำให้บริเวณคมเนี่ยแข็งกว่าบริเวณกลางแล้วก็สันใบทำให้คมเนี่ย คมได้นานนะครับแล้วแข็งฟันแล้วไม่บิ่นไม่แตกง่ายๆนะแต่ว่าตัวบริเวณกลางและสันใบเนี่ยก็เป็นสปริงนะครับอ่อนกว่าค่า Rockwell บริเวณคมจะแข็งกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะอ่อนกว่าทำให้มันไม่หักนะครับ ยืดหยุ่นสะเทือน สะท้านแล้วก็ มีดก็ไม่เสียหายนะครับ ส่วนผิวที่มันไม่เหมือนกันแบบนี้ก็เกิดจากการยิง sandblast ก็คือเมื่อทำ hardening เสร็จแล้วนะครับ tempering เสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็ก่อนจะขึ้น grinding แล้วก็เอามา finishing ก็ใช้ พ่นทรายนะพ่นแล้วความแข็งของโลหะส่วนที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะทำให้ sandblast นะกินเข้าไปในเนื้อโลหะไม่เท่ากันนะครับความสึกหรอก็จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสีของคมก็จะเป็นสีแบบ two-tone แบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ KRM KRM เองเนี่ยอาจจะใช้โลหะอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ใช้แค่ K110 หรือว่า N695 690 แล้วก็มาเป็น L6 นะครับ แต่ว่า KRM ก็มีความชำนาญนะครับ เชี่ยวชาญ แล้วก็มี R&D ทีมที่ดีนะครับ คือใช้เหล็กไม่กี่เบอร์ก็จริง แต่เหล็กไม่กี่เบอร์ที่เขาผลิตออกมาเนี่ย เขามีความเข้าใจในการผลิต เข้าใจ character แล้วก็มีวิธีการผลิตที่ เขาเรียกว่าคัดสรรหรือว่ารีดประสิทธิภาพของโลหะออกมาได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องเป็นกังวลว่ามีดจะเสียหายโดยไม่ตั้งใจหรือว่าจะเกิดความผิดพลาดในการใช้งานนะ เพราะฉะนั้น KRM เองก็ มีความเชี่ยวชาญในเหล็กเข้าใจในเหล็กนี้นะครับในวัสดุนี้มากๆ ก็ทำให้ ผลิตออกมาได้ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมาก ที่สุดนะครับ ในโลกก็ว่าได้นะ ผมว่าถ้าเกิดแบบเป็นตัวแทนเอเชียเนี่ยผมว่า KRM น่าจะเป็นอันดับ Elite เลยระดับ top เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนประกอบอื่นๆของมีดนะครับ ก็จะมีตัวการ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดนี้นะครับ KRM ก็ใส่เข้ามาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นทรง oval ทรงรูปไข่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะสามารถป้องกันมือสไลด์ไปโดนด้านบนนะครับ ในกรณีใช้งานแทงอะไรเงี้ย ป้องกันกิ่งไม้หรืออะไรบางอย่างที่มันจะมาฟาดโดนเวลาเราฟันไปแล้วแบบมันมีบางอย่างมาฟาดก็ป้องกันมือหรือว่านิ้วของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชอย ซึ่งสามารถจะใช้ลักษณะคือจับแล้วใช้เหลานะครับ ตรงนี้ก็ยังมีความ ชันคมอยู่นิดนึงแต่ไม่ได้คมกริบนะ ก็ใช้แบบรูดหนามรูดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยทำไมถึงเอาถูกนำมาใช้ในมีดลักษณะนี้นะครับ ก็คุยกับดีไซเนอร์นะครับพี่ดิ KRM บอกว่า การ์ดลักษณะนี้ที่ใช้เป็นอลูมิเนียมเนี่ยเพราะอลูมิเนียมเองมันมีความ ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ทนทานต่อการกระแทกนะครับ เหมือนดูดซับแรงสะเทือนนะครับได้ดี เวลาเราฟันกระแทกไปนะครับแรงสั่นสะเทือนจะมาที่ใบมีดแล้วจะส่งต่อมาที่การ์ดนะครับ ส่วนการ์ดนี้ก็จะส่งต่อมาที่ตัวแทงข้างในนะครับ มาถึงส้นแล้วก็ระบายความ แรงสะท้านออกไปนะครับไปด้านหลัง แล้วก็บริเวณปลอกรัดตรงนี้ก็เป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ plate ตรงท้ายก็เป็นอลูมิเนียมอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวสกรูฮาร์ดแวร์แล้วเป็นแกนข้างในก็เป็น stainless steel นะครับ ก็เชื่อมไว้แน่นหนามาก ซึ่งด้ามแบบนี้นะครับ จะไม่มีวันแตกหักเสียหายได้ง่ายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันแล้วรัดไม่แน่นมาก แล้วไม้ก็เป็นไม้ stabilize ที่โคตรแข็งเลยนะ ผมบอกเลยว่าแข็งมาก แล้วก็ KRM เองยังผลิตด้ามไม้ออกมาหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไม้ตะแบกลายนะครับ ก็เป็น จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Tiger Strip Tiger Stripe เหรอลายเสือตะแบกลายเสือนะครับ ซึ่งก็เป็นไม้ที่ผ่านการ stabilize หรือว่าทำให้ไม่หดตัวไม่ขยายตัวอีกแล้วนะครับ ด้ามก็จะออกสีเหลืองน้ำตาลทองทองนะครับ ซึ่งลองขยับดูจะเห็นว่าลายของไม้ก็จะขยับตาม มุมแสงที่ตกกระทบเลยนะครับ แล้วก็ grain ไม้ก็เป็น grain ที่เรียบเนียนแล้วสวยมากนะครับ ทรงด้ามก็จะเป็นทรง oval นะ เป็นรูปไข่เหมือนตรงด้ามเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ สวยมากเลย แล้วก็พื้นที่ด้ามเองก็มีพื้นที่จับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ choke ไปข้างหน้าในการสับในระยะใกล้นะครับ หรือว่าใช้งานปราณีตในการเหลา หรือจะจับมาตรงกลางแบบนี้นะครับ ในงานปกติก็ได้ หรือว่าจะจับ choke มาทางด้านหลังนะครับ ในการเพิ่มระยะ การฟัน เพิ่มระยะสวิงรวมถึงการเพิ่มน้ำหนักในการเฉาะฟันก็ได้ด้วยนะครับ ก็ ด้ามมีพื้นที่ให้จับ 2 มือได้เลยแบบนี้นะถ้าต้องการจะใช้งาน 2 มือก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวด้ามเองเนี่ยออกแบบมาเป็นทรงรูปไข่รีทำให้control มีดนะครับในการฟันคือจะเป็นการพลิกข้อมือบิดข้อมือ ควบคุมทิศทางของมีดในการฟันได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึง ไม่มีhot spot นะครับ ที่เป็นลายกันลื่นอะไรไม่มีโค้งๆมนๆตรงนี้ท้ายบานๆนะครับ ก็บางคนบอกว่าแล้วมันจะไม่ลื่นเหรอ จากที่ผมลองใช้งานในเล่มเล็กนะครับ ตัวนี้เป็น Bamboo XS Fat นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่านะครับ ก็เป็นตะแบกลายเหมือนกันนะครับ ด้ามเดียวกันเลย ไม้เดียวกัน แต่จะสังเกตดูว่าด้ามเขาก็จะสั้นกว่านะครับ มิติของด้ามก็จะสั้นกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าทรงด้ามก็ทรงเดียวกันเลยนะครับ เป็นทรง oval เหมือนกัน กาดก็จะเล็กกว่าเนี่ย ขนาดว่ามีดเล็กขนาดนี้นะครับ ผมลองฟันถากเสาถากอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่สะท้านสะเทือนมาที่ด้าม แล้วก็ไม่กระดากมือนะครับ เวลาใช้งาน รู้สึกกระชับด้วยซ้ำแม้ว่าใช้มือเปล่าจับไม่ใส่ถุงมือเลย รวมถึงบางทีด้ามเปียกน้ำหรือว่าโดนฝนโดนไอน้ำละอองน้ำความชื้น ซึ่งที่ที่ผมไปเนี่ยความชื้นเนี่ยประมาณ 95-100%เลยนะครับ คือฝนตกทั้งวันทั้งคืนไม่มีแดดเลยนะครับ ก็เราก็ตั้งมีดไว้ใน ในร่มนะครับในหลังคาก็มีละอองน้ำเกาะอะไรเอามาใช้อะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสะท้านสะเทือนมือเวลาฟันหรือว่าลื่นหลุดมืออะไรเลยนะครับ ประกอบกับการจับถือก็ทำให้มีดรู้สึกว่าสะดวกสบาย แล้วก็ trick อีกอย่างหนึ่งที่พี่ดิกบอกว่ากำเนี่ยใช้ 3 นิ้วหลังนะครับกำเนี่ย control มีดได้ดีกว่าด้วยนะครับ ไม่ต้องออกแรงกำที่บริเวณด้านปลายมากก็ได้แต่ว่าใช้การ grab แบบนี้นะการห่อไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งพับลงอย่างเงี้ยนะครับแล้ว choke มันทำให้เรารู้สึกว่าจับกระชับส่วนท้ายของมีดที่บานออกก็ช่วยในเรื่องของการไม่ให้มีด กระเด็นหรือว่าเลื่อนหลุดมือได้ด้วย แม้ว่าจะไม่มีลายกันลื่น หรือว่าร่องนิ้วอะไรเลยก็ตามนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดให้ดูนะครับรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ มีผ่านการใช้งานมาบ้างส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนส้นมีดก็ทำเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับ ก็ออกแบบมาให้ใช้กระแทกนะครับตำนู่นตำนี่นะครับได้ แต่พี่เขาก็แนะนำว่าให้จับลักษณะนี้นะครับ เวลาหลุดมือมันก็อาจจะไม่ทิ่มไม่ตำเรานะครับ ก็ ใช้บดอะไรอะบดอะไรที่มันไม่ได้แข็งมากได้นะ เพราะเป็นอลูมิเนียมกับสแตนเลสก็แข็งกว่าไม้อยู่แล้ว แล้วไม้ stabilize เองก็แข็งโคตรๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีด้ามไม้หลายอย่างนะครับ จะมีทั้งด้ามไม้สาทรนะครับ หรือว่ากระพี้เขาควายกระพี้ขี้ควายนะครับ มีประดู่นะครับ มีตะแบกลาย มี ตุบไม้ปุ่มไม้อะไรก็มีนะครับ ซึ่งกรรมวิธีผลิตการเจาะการ fitting อะไรเนี่ยโอ้โหใช้เวลาใช้ทักษะช่างแล้วก็ใช้ความชำนาญเยอะมากนะครับ ก็ เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่ผมเองก็เล็งไว้นานแล้วนะครับ นี่คือรุ่น Bamboo 11 นิ้วนะครับ ด้ามตะแบก Tiger นะครับ Strip Tiger Stripe นะครับกับตะแบกลายเสือนะครับ มีดเล่มแรกของผมเองจาก KRM ที่ซื้อเองด้วยเงินตัวเองไม่ได้ยืมมาไม่ได้ ส่งมาทดสอบนะครับ ก็เป็นมีดตัวเอง อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทดสอบใช้งานได้แน่ ๆ เลยนะครับ ผิวเป็น Stonewash นะครับ ก็เก็บกักสารหล่อลื่นได้ดี แล้วก็ยังไม่มีสนิมอะไรนะครับ เพราะมีดเพิ่งผลิตไม่นานนะครับ KRM Performance L6 Steel ด้านนี้ก็ชื่อรุ่น Bamboo ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ ลูกชายของพี่ดิ๊กคนหนึ่งชื่อคุณไผ่นะครับ ก็เป็นชื่อของชื่อเล่นนะครับของลูกชายพี่ดิ๊กด้วยนะครับ คุณไผ่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นที่มาด้วยนะครับอย่างหนึ่งก็จริงๆ คือเป็นมีดที่ไว้ฟันต้นไผ่โดยเฉพาะแต่ฟันต้นไม้อื่นก็ได้นะครับ รู้สึกว่าพี่ดิ๊กนี่จะตั้งชื่อลูกชื่อเล่นลูกๆว่าเป็นชื่อต้นไม้หมดเลยนะครับ ผมได้ยินวันก่อน รู้สึกว่าจะเป็นลูกสาวหรือว่าอะไรชื่อเชอชื่ออะไรก็แปลว่าต้นไม้เหมือนกันนะครับ มีชื่ออื่นหรือเปล่านะครับ มีน่าจะมีลูกหลายคนอยู่นะครับพี่ดิ๊กก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือ KRM Bamboo 11 นิ้วนะครับ ด้าม ตะแบกลายนะตะแบกลายเสือนะครับ ก็สวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงนะครับ ลองเทียบมันกับเจ้าตัว ตะแบกลายเสือเหมือนกันแต่เป็น XS Fat นะครับ ตัวอ้วนอ้วนสั้นนะครับอ้วนสั้นน้องนะครับ ด้ามก็จะบางกว่าหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม เราเจอกันใหม่episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.